โปรแกรมจิต คำพูดอันทรงพลังยามเช้า คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณพูดทุกอย่างจะกลายเป็นจริง จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า มนุษย์แห่งความโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกสิ่งที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ฉันขอขอบคุณจากใจจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันสุขภาพดีและแข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ทำงานด้วยความรัก ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะที่ทำงานอย่างสมดุลสมบูรณ์แบบ เพราะความสามารถในการมีร่างกายนี้ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณสติปัญญาและความชาญฉลาดของฉัน ด้วยความสามารถนี้เอง ฉันจึงมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังที่สุด ฉันมีสมองพันล้าน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันรู้สึกดีและรู้สึกขอบคุณ ทุกสรรพสิ่ง ทุกอุปกรณ์ ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ลูกค้าทั่วโลกอยากเข้ามาหาฉันแล้ว ลูกค้าทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันแล้ว ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ฉันค้าขายดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์และเป็นที่รัก ทุกคนรักและเคารพฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ฉันสมควรได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก ฉันมีศักยภาพที่ทรงพลัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเติบโตขีดสุด ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณครอบครัวและเพื่อนของฉัน ทุกอย่างคือรักแท้บริสุทธิ์ ฉันได้รับการให้เกียรติจากคนรอบตัวและคนรักของฉัน ทุกคนรัก เคารพ และซื่อสัตย์ต่อฉันที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณ ทุกช่องทาง ทุกอาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้ทำ จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า มนุษย์แห่งความโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกสิ่งที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ฉันขอขอบคุณจากใจจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันสุขภาพดีและแข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ทำงานด้วยความรัก ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะที่ทำงานอย่างสมดุลสมบูรณ์แบบ เพราะความสามารถในการมีร่างกายนี้ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณสติปัญญาและความชาญฉลาดของฉัน ด้วยความสามารถนี้เอง ฉันจึงมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังที่สุด ฉันมีสมองพันล้าน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันรู้สึกดีและรู้สึกขอบคุณ ทุกสรรพสิ่ง ทุกอุปกรณ์ ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณลูกค้าทุกคน ที่ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ลูกค้าทั่วโลกอยากเข้ามาหาฉันแล้ว ลูกค้าทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันแล้ว ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ฉันค้าขายดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์และเป็นที่รัก ทุกคนรักและเคารพฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ฉันสมควรได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก ฉันมีศักยภาพที่ทรงพลัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเติบโตขีดสุด ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณครอบครัวและเพื่อนของฉัน ทุกอย่างคือรักแท้บริสุทธิ์ ฉันได้รับการให้เกียรติจากคนรอบตัวและคนรักของฉัน ทุกคนรัก เคารพ และซื่อสัตย์ต่อฉันที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณ ทุกช่องทาง ทุกอาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้ทำ จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า มนุษย์แห่งความโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกสิ่งที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ฉันขอขอบคุณจากใจจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันสุขภาพดีและแข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ทำงานด้วยความรัก ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะที่ทำงานอย่างสมดุลสมบูรณ์แบบ เพราะความสามารถในการมีร่างกายนี้ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณ สติปัญญาและความชาญฉลาดของฉัน ด้วยความสามารถนี้เอง ฉันจึงมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังที่สุด ฉันมีสมองพันล้าน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันรู้สึกดีและรู้สึกขอบคุณ ทุกสรรพสิ่ง ทุกอุปกรณ์ ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณลูกค้าทุกคน ที่ขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ลูกค้าทั่วโลกอยากเข้ามาหาฉันแล้ว ลูกค้าทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันแล้ว ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ฉันค้าขายดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์และเป็นที่รัก ทุกคนรักและเคารพฉัน ผู้คนให้เกียรติฉัน ฉันสมควรได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก ฉันมีศักยภาพที่ทรงพลัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเติบโตขีดสุด ฉันทรงพลังและมั่นใจที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณครอบครัวและเพื่อนของฉัน ทุกอย่างคือรักแท้บริสุทธิ์ ฉันได้รับการให้เกียรติจากคนรอบตัวและคนรักของฉัน ทุกคนรัก เคารพและซื่อสัตย์ต่อฉันที่สุด ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณ ทุกช่องทาง ทุกอาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้ทำ จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า มนุษย์แห่งความโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกสิ่งที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ฉันขอขอบคุณจากใจจริงๆ จักรวาลช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลเข้าข้างและสนับสนุนฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำหรับฉัน ฉันเรียกตัวเองว่า มนุษย์แห่งความโชคดี ความโชคดีเป็นของฉันแล้ว ทุกเรื่องที่ดีๆเป็นของฉันแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันซาบซึ้งสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ทุกสิ่งที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ฉันขอขอบคุณจากใจจริงๆ